นี่พี่เขาสองคนนี้จะลุมผมอยู่คนเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
เนี่ย เรามาคุยเป็นเรื่องเป็นราวดีกว่า
อ่ะไม่รู้เป็นเราคุณก๊อปปี้
เป็นเรื่องเวลาครับ
เราอยากฟังเราอยากฟังน้องนุชร้องเพลงอ่ะที่บอกว่าชอบประกวดร้องเพลงแล้วเสียงเป็นไงบ้างอ่ะ
เธอ อืม
ประกวดร้องเพลงอ่ะ
เออ
อ่ะ
มาก่อน
แล้ว
ปกติประกวดร้องเพลงจะใช้เพลงอะไร
เออถนัดเออใช้เพลงอะไรประกวดอ่ะ
ก็จะใช้เพลงเพลงรักบ้านทุ่ง
อ๋อใจเฮ้ยเรื่องจริงจะตีไม่น้องร้องเพลงรักบ้านทุ่งจริงๆ
หรอ
เออเตรียมให้น้องร้องเพลงจากบ้าน
เตรียมเมื่อไหร่
คิดอยู่ในใจ
อันนั้นไม่เห็นบอกอ่ะ
เรื่องเพิ่งจะนึกได้เมื่อกี้
อ่ะแล้วก็จะหาจังหวะจังหวะได้ไหมล่ะ
ช่วยเอาชั่วโมงมาแทงหน่อยได้ไหมเนี่ย
น้องร้อง
ช่วยเอามาแทงหน่อยได้ไหมครับเนี่ย
เพลงปลาสวาย เพลงรักบ้านทุ่ง
ไปรับมาทุงร้องว่าอ่ะร้องก่อนร้องก่อน
บัวงามชูดอกออกบานสวัย ดอกโยนอ่อนไกวผิวใบขยับขยมเห็นไหม
เออ
เป็นนักร้อง
นี่เขาเป็นนักร้องแล้วทำเป็นเล่นไปนะ
เป็นนักร้องกับสินซาร่าร้องคู่กัน
อ่ะน้องนุ่นไหนไหน
บัวงามชูดอกออกบานสวัย
เน่าเลย
ดอกยอนอ่อนไกว พลิ้วใบขยับขยม เขียดน้อยครางออดเห็นมาลายกอดกันกลม ตะวันก็ หลบดวงจม หลังดงผักคมสองพุ่ม
เออ
กูร้องมั่งไม่ได้เลยไง ขอร้องมั่งไม่ได้เลยไง เอาน้องเสียงดีจังเลยอ่ะโอ้เสียงหวานเจี๊ยบเลย
นี่ไงเสียงดีเห็นไหม โอ้ส่วนใหญ่จะใช้เพลงเพลงช้าประกวด
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วประกวดได้รางวัลรางวัลมาเยอะไหม
ก็ได้มาเยอะแล้วค่ะ
อืมแล้วนี่ไปรวมตัวกันที่ไหนแล้วไปใครเขาไปจับจับมารวมกันแล้วรวมกันรอดไหม
เออ ไปอยู่คนละที่ละทางเลยอันนี้อยู่คณะลิเกอันนี้อยู่เดินสายประกวดร้องเพลงทำไมถึงมารวมตัวกันได้
ถาม เออแล้วนั่นล่ะ ไม่แล้วนั่นล่ะอยู่ไหน
อันนี้ติดยาอยู่ไหน ทำไมถึงมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ได้ ไม่ได้ติดยาเป็นพระเอกลิเกเหมือนกัน
เอ อ
เออแล้วไปถึงมารวมตัวกัน
ใครเขาจับมารวมกันอ่ะ
จริงแล้วผมจะตั้งคณะลิเกครับ
ค่ะ
เออ
จะตั้งเป็นหัวหน้าคณะ แล้วทีนี้เราก็เลย
อ๋อ
จะหานางเอก
เออ
เราจะหานางเอกว่าเราสมควรจะเอานางเอกคนไหนมาแสดงคู่กับเรา
อื
ก็เลยวันนั้นเป็นวันเกิดพ่อผมพอดี
ม ครับ
แล้วพ่อเอกชัยศรีวิชัยก็ไปที่งานด้วย
อ๋อพี่เอกไปด้วย
ตอนนั้นก็โทรนัดกับทางพวกน้องๆนางเอกลิเกมาหลาย ๆ ท่าน แต่ว่าน้องเขาไม่ว่างกัน
ค่ะ
อืม
ทีนี้จริง ๆ แล้วต้องต้องพูดก่อนว่าพ่อผม ไปเจอกับน้องที่รายการหนึ่งเป็นรายการที่เกี่ยวกับลิเกครับ
อืมอืม อ๋อ
ค่ะ
คือพ่อเขาจะไปหาเพื่อนนั่นแหละ
เออ อ๋อจะไปหาเพื่อน
ใช่
จะไปหาเพื่อนคือลุงจิ้มชวนชื่น
อ๋อจะไปหาลุงจิม
อืม
อืม
แล้วอันนี้พอเห็นน้องเล่าให้ฟังว่าพอลุงรู้ว่าผมกับน้องตั้งคณะ
ค่ะ
เออ
กำลังจะรับสมัคร
นีโน่กับแน็กจะตั้งคณะ
ใช่
อืม
ก็เลยให้น้องเนี่ยไปร้องเพลงให้ฟังร้องกลอนให้ฟังอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ก็เลยให้นำบัตรเอาไว้เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้นึกถึงไม่ไนึกถึงอะไรครับจนพอวันนั้นไปวันเกิดพ่อแล้วก็ไม่มีนางเอกคนไหนไปเลย
เออ เออ เอ ไม่ได้นึกถึง อืม โอ้ไม่เอาเหรอ
อ่า
นะแล้วก็ไม่มีคนไหนไปแล้วทีนี้
เอาอีนางเอกปลอมไงนัดแล้วไม่ไปไง
นะแล้วทีนี้
บางทีก็มีคณะอยู่แล้วไงคุณ
นะ
เออเชิดเชิด
เออ
เขาก็ไปงานกันไปอะไรกันไง
เออแล้ว
อืม
เออ
แล้วพ่อก็เลยมีนามบัตรนึกถึงนามบัตรได้พอดี
เออ
ค่ะ
ก็เลยโทรบอกให้น้องมาแล้วน้องก็มาเลย
อ๋อ
พอมามาเจอกับพ่อเอก
โอ้
เจอพี่เอกชัย
พ่อเอก ใช่
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วพ่อเอกก็เลยร้องให้น้องร้อง
ค่ะ
อืม
ร้องเพลงให้ฟัง ร้องเพลงแล้วก็ร้องกลอนลิเก
อืม อืม
แล้วพ่อก็เลยบอกว่าโอเค พ่อเอาคนนี้เลย
โอ้จิ้มเลยเพราะว่าเพราะว่าน้องไปคนเดียว
จำได้ไหมว่า ออกไปคนเดียวไงก็จะเอาไงได้จะจิ้มใครก็จิ้มคนนี้ไงถ้าเกิดฉันไปด้วยไปไงตุยไม่ไหว
โอ้ น้องน้องไม่ได้ใช่ไหม
ได้ได้คนเดียว
อ่ะก่อนที่น้องจะร้องเนี่ยร้องเพลงลิเกให้ฟังหน่อยให้นิโน่ช่วยไหม เพลงอะไรที่เขียนไว้น่ะ
เพลงอะไรบ้างร้องร้องร้องมันขึ้นมาเลย
เออเขาได้เขาร้องได้อยู่ไม่เมื่อกี้
จริงปะเนี่ยพี่เนี่ย
เมื่อกี้เขียนอะไรไว้โปรดอะไรโปรดอะไรโปรดอะไร
เอาเอาเก่า บอกร้านนี้กับพี่เธอ
เออได้ไหม
นั่นไงงง
เพลงนะเพลงนะ
เพลงเกี้ยวไงพวก
เพลงเกี้ยวไง
อ๋อ โอ้ยทำไว้ใช่ไหม
เออร้อง
แขนไม่ต้องยกสูงแบบว่าลำลำหนีบๆได้ไหมเออ
เป็นคนพิการเลยไหม ก็ต้องเป็นลิเกก็ต้องลำสุดแขนเนี่ย
เอาละอ่ะ
เออ
อ่ะนิโน่จะร้องแล้วอ่ะ อ่ะ
โอ้สามวัย
นั่นไงแล้วกูร้องไงล่ะ
อย่าได
ร้องไง้เนื้อมา
แง่งอนตัดใจ อย่าด่วนใจร้อนฟังพี่ก่อนจะได้ไหม เจ้า
เอาร้องคนเดียวเลยคนนี้
ก็รู้
ยังยัง
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงรับไปก่อนรับไปก่อน
รำแล้วก่อนใช่ไหม รำก่อนใช่ไหมเนี่ยยังไม่ต้องร้องนะออกลงมาก่อนเป็นพระเอกร้องนาน เอาร้องต่อ เนื้อล่ะ
อ่ะ
ใส่หูด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว
รับก่อนอ่าโอเคโอเค
เจ้าก็รู้รักพี่มีอยู่เปี่ยมดวงใจ แล้วจะมางอนงอนอยู่ใยพี่จะขอให้สาบานมันคง
ถ้า เจ้าชู
น้องรู้เหลี่ยม้ชาย
น้องรู้เรียมชาย
ฟังก่อนนะอย่าว่ามือไว
ฮะ มึงพูดไว มึงพูดไว
ลืมบอกเป็นสมองให้
ส่งมันปะทองความจำสั้น อ๋อ
เราเนี่ยไม่น่าคิดตั้งแต่จะร้องแล้ว
พระเอกมาเกี่ยวกับพระเอกมั้งอะความใฝ่ฝันนี่จะเป็นนางเอกลิเกนะคุณแต่มันร้องลิเกไม่ได้ ไปก็เป็น
เมื่อกี้พอได้
สมองใช้
เมื่อกี้พอได้นะ
สมองใช้
ทำนองทำนองได้เลยเมื่อกี้เมื่อกี้ทำนอง
ฮะ
ได้
จริงปะ
ได้
เออทำนองได้เลยเหรอ
เห็นไหมล่ะบอกเลย
ฝึกอีกผมผม
อ๋อเหรอ
ได้ค่ะ
ว่าได้จริงๆฝึกอีกสักประมาณสักสิบหกสิบเจ็ดปีอะโอเคเลยพี่
โอ้ตายละ
กูก็สี่สิบห้าแล้วไงไม่ต้องทำมากินอะไรแล้วเนี่ยฝึกจะร้องลิเก
เอออ่าฟังฟังน้องร้อง
อ่ะ
จริงได้ครับ
ดีกว่า
ค่ะเกี่ยวกันหน่อยเกี่ยวกันหน่อย
อืม
อ่าถ้าเป็นเพลงเพลงเกี้ยวอ่ะอย่างเมื่อกี้น้องร้องต่อลองร้องต่อ
อืม
ไม่แล้วนี่นี่เขานั่งทำอะไรเขาไม่ร้องเขาเหรอ
นี่
อันนี้เดี๋ยวค่อยคุย
อ๋อ
นี่
อะไร
เพลงเกี้ยวในใน
ใช่ครับ
ในในการบันทึกสดก็มีนะคุณก๊อปปี้
มี
เออ
อ่ะชื่อเพลงอะไรนะคุณน้องค่ะ
จ้ะ เพลงกระต่ายเต้น
กระต่ายเต้น
โอ้ก็สายเต้นอ่ะสักนิดหนึ่งไหม
เออสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง
อ่ะนิดหนึ่งอ่ะ
จันทราลอยแจ่มฟ้าเด่น คืนเพ็ญมองเห็น เย็นตา กลางจันทร์คนเก่าเล่าว่า ยายตาทำนาสองคน
ชวนน้องชมจันทร์เจ้าขา จันจ้า ขอข้าวขอแกง ยังรอขอแหวนพลอยแดง ใส่มือตัวข้า นายน
เออ
เออ เลิศ
เป็นเรื่องเป็นราวนะ
เรา
เออ ได้ปะเออร้องไหนเออไหนฟังหน่อยสิ
แค่พูดจะไม่อยากฟังมันพูดเลย น้องเน็ตก็มีเหมือนกัน
เอาแน็กมีอะไร
ไม่เห็นมีเลยในนี้เนี่ย
โอ้ยไม่มีเหรอ
โอ้ยเป็นสุดท้ายเลย เป็นเพลงสุดท้ายเลย โอ้ตายแล้วจริงๆจะบอกว่าถ้ามาเจ็ดเพลงเนี้ยเนี่ยเออเวลามันเต็มแผ่นแล้วเขาก็ไม่เอาแล้วไง
ฮะ อ๋อ
เวลาเหลือสองนาทีกว่า
เวลามันเหลือ
จะเปิดเพลงหนึ่ง
ร้องเท่าไหร่นะ
คนหลับก่อน ไปที่แปดไม่ฟังแล้ว
เดี๋ยวเท่าไหร่นะ
เพลงที่แปดเลย
กี่นาทีนะ
สองนาทีกว่า
ตายแล้ว
อ่ะหนึ่งสายเลยจากแม่ยกสวัสดีค่ะ
อ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณอะไรคะ
ครับ
ครับอาเนทครับผม
ฮะ
เนทครับ
คุณเนสจากไหนคะ
เน็ต
อ่ากรุงเทพครับ
คุณเนสจากกรุงเทพอ่ะ
ครับอ่าได้ข่าวมาว่าน้องปุยเนี่ยนอกจากร้องเพลงลิเกแล้วอ่ะยังร้องเพลงไทยเดิมได้อีกครับอยากจะลองฟังเสียงน้องปุยร้องดูอะครับ
ไม่อยากฟังเสียงผมบ้างเหรอครับ ร้องเพราะมากเลยนะ
<laughs> อ่าครับแต่ตอนนี้อยากฟังเสียงน้องปุยอะสิครับ
เพลงเดิมเป็นไงนะ
โอ้ครับโอเค
น้องปุยชื่ออะไรน้องปุย
น้องคุณของใครอ่ะ
จ้าชื่อชื่อเล่นๆชื่อน้องปุยค่ะแต่ว่าน้องนุชนี่เป็นฉายาลิเก
อ๋อเป็นฉายา
แสดงว่าเป็นแฟนคลับใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อ๋
อ่า
เอาเหรอเป็นแฟนคลับใช่ไหมคะคุณคุณคุณอะไรนะคุณแอดคุณอะไรนะคุณ
อ
เนทครับ
เนส อ่ะ
อ๋อนี่คุณแล้วเดี๋ยวคุณเนสคุณเนสเป็นแฟนคลับเลยปะเนี่ย
เป็นแฟนคลับเลยครับ
อ๋อเหรอ
ขับขับไปตลาดขับไป อะไรอย่างนี้ได้เลยครับ
เนี่ยปากคุยกันเลยลูก
แฟนคลับไปตลาดว่ะ
คุยกันเลยลูก
ไปซื้อ ของเน่าๆกินเหรอ
อ๋อไม่ครับไม่
เขามาฟังน้องนุชร้อง
อ๋อ
ฟังน้องผมร้อง
อ๋อได้ได้ได้เพลงไทยเดิมเพลงเดิม
เป็นเพลงไทยเดิมอ่ะเริ่มลูก
เดี๋ยวร้องสักนิดนึงนะจ๊ะ
อ๋อแล้วไม่เป็นไรแต่แล้วแต่เลยลูก
เอ งเอยบรรยายความตามไทยเอิงเอยเสด็จญาติ
อ๋อเพราะมากเลยครับ
เออ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
นี่คุณเนสแล้วคุณเนสติดตามติดตามน้องนุชติดตามนีโน่ติดตามน้องแน็กมานานหรือยังครับ
อ๋อก็ติดตามมาสักพักหนึ่งแล้วครับผม
อืม ไปดูที่ไหนอ่ะ
ก็ ดูที่โรงเรียนครับ
ไปดูที่โรงเรียนว่ะ
อ๋อเป็นเพื่อนที่โรงเรียนว่ะ
ครับผม
แต่ก็เป็นคนแอบชอบในที่โรงเรียน
อ๋อเหรอ
เออ
นี่แล้วแล้วแล้วเรื่องของการแสดงสดเรื่องของอะไรเนี้ยเคยดูไหมหรือว่ามีเก็บไว้ที่บ้านบ้างไหมเนี่ย
อ่ามีครับ
นี่ไม่หรอก
หรอมีทุกชุดไหม
ยังครับยังไม่ทุกชุดครับ
โอ้ยังมีไม่ทุกชุดนะเออเพราะฉะนั้นต้อง
ครับแล้วก็เดี๋ยวขอฝากอะไรน้องนุชไว้อย่างหนึ่งครับ
ทำไมต้องน้องนุชวะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ ว่าเวลาเปิดเพลงก่อนเข้าแถวเคารพธงชาตินะครับขอเพลงใหม่ๆบ้างครับ ฟังเบื่อแล้วครับ
Oh no!
เปิดให้ดีเจด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะคือว่าตอนนี้เพลงกำลังจะใกล้ออกค่ะก็
อ๋อขายขายเพลงตัวเอง
โปรโมท
อ๋อโปรโมท
โอ้บางทีเปิดก่อนโอ้ย
ก่อนเคารพธงชาติ
ร้องได้ทั้งโรงเรียนแล้วว่าเปิดตามนี่ไง
ก่อน ก่อนเข้าแถวอะก็จะโปรโมทเพลง
อ๋อดีลูกดีใช้เราใช้พื้นที่เป็นประโยชน์ที่สุด
ค่ะ
น้องนุชบอกว่าฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้เอาสำลีอุดหู
ต่อไปก็จะมาโรงเรียนสายสายขึ้น
เออได้
ตอนนี้อ่าตอนนี้นักเรียนที่โรงเรียนเรียนโรงเรียนน้องจะเริ่มไปมาเช้าแล้วเขาจะรอให้เพลงจบก่อนแล้วจะเดินเข้าเข้าโรงเรียน
เออ ใช่ร้อยเพลงจบก่อน มาถึงก็เข้าแถวเลย
เข้าแถวเลยเพลงใหม่ๆอ่ะ
เอออ่ะนะขอบคุณน้องเนสนะฮะยังไงก็ติดตามแล้วกันแล้วก็อย่าลืมบันทึกการแสดงสดมีให้ครบนะครับ
ขอบคุณน้อง ค่ะขอบคุณนะครับ ครับ
ครับผม
กำลังจะออกวางแผน
โอ้จะวางแผงด้วยนะฮะเออขอบคุณเนสนะครับ
อ่ะขอบคุณครับ
คร
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับสวัสดีค
ับ
ะ
รับสวัสดีครับนะฮะเออ
สวัสดีครับเออนะ
อันนี้เขาเป็นแฟนคลับเนาะ
เออดี
นี่ที่เพื่อนโรงเรียนเลยป่ะเนี่ย
ไม่อะ
ก็จะไม่ได้ไงเขาบอกว่าฟังทุกวันฟังเพลง
เออเขาบอกฟังทุกวันให้เปลี่ยนบ้างเปิดเปิดทุกวันเลยเหรอ
ไม่รู้ หนูเปิดทุกวัน
เห็นไหมล่ะนางรู้จริง
หนูคืออยู่ม หกด้วยค่ะแล้วก็แบบว่า ก่อนก่อนจะเข้าแถวเขาให้ม หกเป็นคนเปิดเพลงเคารพธงชาติ
ค่ะ
ก่อนเคารพธงชาติหนูก็จะโปรโมทตัวเอง
อืม เออจัดโปรโมทดีดีลูกดี
ขอใช้สิทธิ์ไงใช้สิทธิ์ตัวเองไงเปิดเวทีเปิดโปรโมทเพลงตัวเอง
เออเออ เออ
แต่ชื่อเพลงน้องไม่มีสิทธิ์
เอาเหรอใครร้อง
ฮะ ไม่ไม่ใช่อะไรนะ
น้องไม่มีสิทธิ์ใครร้องไม่รู้อะ ทหารเกณฑ์ผัดสองกับน้องแน็กยังไงช่วงหน้ากลับมาฟังน้องแน็กร้องดีกว่าช่วงนี้กินน้ำก่อนครับคุณผู้ชมครับ
จ้า